นท์เห็นน้านนท์ รดน้ำผักมา2 วันแล้วเนี่ย <laughs>
นะ ใช่ นะครับ ใช่ทำได้แล้วครับ
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
สงกรานต์กันเลยลูกยังไม่ถึง
ช่วยน้านนท์รดผักหรือรดน้ำ
อีก2 เดือน
น้านนท์ ช่วยน้านนท์รดน้ำมั้งเนี่ยโอ้ถูกต้องแล้วแบบนี้รดน้ำน้านนท์ถูกต้องแล้ว
ยิ้มยิ้มยิ้ม
โอ้ได้ผักเพียบเลยพี่
พรุ่งนี้จะทำเมี่ยงปลาทู
โอ
อ๋อมาทำให้เราน้ำลายไหลอีกแล้ว
้
ที่ตลาด
ที่ตลาดนู่น
อ๋อพรุ่งนี้ไปวันพฤหัสใช่ไหมพี่
โอ้ เก่งมาก ช่วยน้านนท์รดต้นน้ำรดน้ำ
ชายรดผักนะโลกไม่ใช่รดน้านนท์น้านนท์ไม่ใช่ผักนะครับ
รดน้านนท์เลย
ไม่ใช่เดี๋ยวจะโดนน้านนท์ละ
น้านนท์ยังไม่ได้อาบน้ำตอนเย็น
เดี๋ยวจะโดนน้านนท์ช่วยลด
โอ้รถตัวเองเลยเหรอทีนี้ กะจะอาบน้ำเลยไหมนั่นน่ะ
อันนี้
นี่
น้านนท์ลดผักนะคะเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่อยๆลดไปเรื่อยๆน้านนท์คะเดี๋ยวจะเอาไปลงใน YouTube นะคะ
เผยแพร่ไปทั่วโลก
อืม
ให้ใส่หมวกก็ไม่ใส่นะครับ เพราะว่าใส่ไม่ร้อน
เขาเป็นเด็กทนแดด